กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เราสมัครสมานเป็นครอบครัวเดียวกัน โกงไม่เอาเราโปร่งใสไร้คอร์รัปชัน
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการแรงงานสัมพันธ์นิวขอนำเสนอเรื่องเด่นประจำสัปดาห์ที่เกี่ยวข้องกับแรงงานสัมพันธ์ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สัปดาห์นี้สำนักแรงงานสัมพันธ์มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวรัตน์เกล้าชาวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการ สร้างเสริมแรงงานสัมพันธ์ในรัฐวิสาหกิจ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านการประชุมด้วยรูปแบบออนไลน์ เพื่อพิจารณาผลการสำรวจข้อมูล คณะกรรมการกิจการสัมพันธ์ ปัญหาและความต้องการ กำหนดแผนและแนวทางการสร้างเสริมแรงงานสัมพันธ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการสร้างเสริมแรงงานสัมพันธ์ ในรัฐวิสาหกิจ ผ่านการประกวดเพื่อหาต้นแบบ ด้านแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ในแต่ละกลุ่มรัฐวิสาหกิจ โดยมีคณะอนุกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และภาครัฐ เข้าร่วมการประชุม ณ ห้องประชุมสอนนิคม จันทรวิทุล ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยสำนักแรงงานสัมพันธ์ จัดให้มีการประชุมคัดเลือกผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง เพื่อเข้าร่วมประชุมใหญ่ประจำปีองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ไอโล สมัยที่ หนึ่งร้อยเก้า โดยมีนายวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม นางสาวรัตน์เกล้าชวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิทุล ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการประชุมผู้แทนจากสภาองค์การลูกจ้าง สหพันธ์แรงงานและวิสาหกิจแห่งประเทศไทย และสมาพันธ์แรงงานและวิสาหกิจสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุมรวม สิบสี่ องค์กร จากจำนวน สิบเจ็ด องค์กร และวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการประชุมผู้แทนจากสภาองค์การนายจ้าง เข้าร่วมประชุมรวม สิบสี่ องค์กร ทั้งนี้ที่ประชุมจัดให้มีการประชุมด้วยรูปแบบออนไลน์ ผ่านวีดิทัศน์ทางไกล ให้กับองค์กรที่ไม่สามารถเข้าร่วมประชุมส่วนกลางได้ วันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายอำนวยงามเนตร นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านแรงงานสัมพันธ์ เป็นประธานการประชุมคณะทำงาน พิจารณาประเมินผลคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ กลุ่ม สอง ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมแรงงานสัมพันธ์ชั้น สอง ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้แทนจากสภาองค์การนายจ้าง สภาองค์การลูกจ้าง เจ้าหน้าที่สำนักแรงงานสัมพันธ์ และกองสวัสดิการแรงงาน เพื่อพิจารณาประเมินผลคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่น จำนวน สามสิบหก แห่ง วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสุทธิสุโกศล ปลัดกระทรวงแรงงาน ได้รับเลือกจากกรรมการในที่ประชุม ให้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการแรงงานและวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิทุล ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายอภิญญาสุจริตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นกรรมการและเลขานุการ และมีกรรมการแรงงานและวิสาหกิจสัมพันธ์ฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และฝ่ายรัฐ เข้าร่วมประชุมทางไกลผ่านการประชุมระบบออนไลน์ เพื่อร่วมกันพิจารณากรณีการท่าเรือแห่งประเทศไทย ขอปรับขยายเพดานอัตราเงินเดือนขั้นสูงสุด บริษัทไปรษณีย์ไทย ขออนุมัติจ่ายเงินรางวัลแก่ลูกจ้าง การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ขอปรับปรุงสภาพการจ้างที่เกี่ยวกับการเงิน ในเรื่องค่ารักษาพยาบาล สำหรับค่าห้องและค่าอาหาร และบริษัทขนส่งจำกัด ขอความเห็นชอบปรับปรุงสวัสดิการเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาล ของบิดามารดาพนักงาน ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่แรงงานสัมพันธ์นิวทางเว็บไซต์สำนักแรงงานสัมพันธ์ เฟซบุ๊ก สำนักแรงงานสัมพันธ์ เฟซบุ๊ก เรื่องเด่นแรงงานสัมพันธ์ และ YouTube แรงงานสัมพันธ์นิวและที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
ประชาชน